ສະບາຍດີ ບັດນີ້ກໍມາบ้านหมู่ มื้อนี้
โอ้จังไดเอา
โอ้ โอ้ตายกัน
จังไดเข้ามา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 
แม่ครัวใหญ่เลยนี่
อาหาร
อาหารอันน่ะ
อาหารพื้นบ้าน
อาหารลาวอาหารพื้นบ้าน
อาหารลาวมื้อนี้อาหารลาวบ่เห็นหยังกินนี่นะ
อาหารพื้นบ้านก่อน
โอ้หมกปลาซิว
หมกปลาซิว
หมกปลาซิว
เอาที่ตัดเราภูเขาได้
เออเราจอดกันก่อน
มา
อาหารพื้นบ้านอาหารพื้นบ้าน
มามามาเนี่ยเป็นจังไดเอา
งานพื้นบ้านหนองแหว
ซั่วปลาหมกปลาซิว
มา
โอ้
ซั่วปลา
เข้ามาอีกหน่อยหนึง
หมกปลาซิว
จะเข้าไปสิ
เออนั่นแหละ
กันหน่อยเอา
เอาโอ้ตั้งแต่ดีอยู่ดีมีแฮง
เอาได้เยอะเป็นจังได
อยู่ดี
คือเก่าคือเก่าคือเก่า
เมื่อคืนได้ยินข่าวว่า
คนผู้เก่า
เมา
โอ้เมาตลอดเดี๋ยวในช่วงนี้เป็นยัง
บ่
<laughs> ช่วงโควิดมีแต่เมา
อันนี้อันนี้ผู้แทนผู้แทนเนาะเนี่ยเพิ่นมายามน้องสาวตักข้าวกินโอ้
เอาพูดแทน
โอ้ย
บ่เห็นโดนบ่เห็นบ่เห็นโดนสวย
โอ้ยสิมาทายอย่างเนาะเดี๋ยวนี้นะ
สวยขึ้นจังเลย
เอาเอาไปเลยเอาไปเลยเลยเลย
เจ้านะ
มามา
มา
อันนี้อาหารอาหารลาวๆเด้อ
มาขอบใจโอ้มาจาก
อาหาร
มื้อนี้เด้อ
นี่มาจากไม่เชี่ยว
ลาวอาหารลาว
ซั่วปลาตักเอาเองเลย
ไม่เชี่ยวคุณ
ซิซิซิเบิ่งดู
ไปที่ตั้งเกิดหน่อยนึงโอ้ค่ะค่ะค่ะ
อาหารลาวๆเด้อซั่ว
ซิ ซิม
ซั่วปลา
ซิมซิมซั่วปาก
โอ้โห
อ่ะ
อะไรเย็นๆโอ้คักคักคัก
อืม
เผ็ดเผ็ด
ว้าวถึกหอมหอมหอม
เครื่องเครื่อง
สุดยอดพี่น้องเลย
หอมเครื่องหอมเครื่องพี่น้องเครื่องครบ
เครื่อง มกนั่นมกนี่ใส่
มกผักหอมแล้วก็หอมมกโอ้เอาเอา
สุดยอด
เอาสุดสุดยอดสุดยอด
อืม
ได้กินโดยบังเอิญบ่โทรมาบ่ได้กิน
เอาจะคำเลย
จะเอาไปได้เด้อเดี๋ยวเขาไป
เกิดขึ้น
อ่ะวันนี้มาซีมกป่าใส่ข้าวมกป่ามกป่านะเสียมกป่าอืมหอมผักนางตูมแบบบุยขาวก็หอมมะแคนอืมสุดยอดพี่น้อง number one ให้ number one เลยนี่
สุดยอด
เอาเอามาดูจะปากกันก่อนมาดูชิมดู
บ่มีข้าวเลย
มันมีขาวเลย
เนาะ
เอา
เอาพี่น้องสุดยอดคนเซลเฮ็ดให้กิน
เออ
อืม
เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้รสชาติเนาะอาหารลาว
สุดยอดสุดยอด อืม
อันนี้บริมาบัดนี้มามานี่บ่บ่เอาเอา
มามานั่งกินนะ
เอาตอนเออตอนนี้ Hi baby
ฮัลโหล
มามานี่อืม
สบายดียังมาไหมปิ้นแล้ววะปิ้นแล้ววะ
นี่ทางเนี่ย
อืม
ไปกินเล่นๆไปไม่ได้จะอ่า สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้หากินยาก
โอ้ หอยเนี่ย ฮะสบายดีมื้อนี้ตอนเช้าวันจันทร์สิออกมาหลังบ้าน มาจัดเมนูกันเล็กๆน้อยๆโอ้สิมาจัดเมนูมื้อนี้มาจัดเมนูมื้อนี้สิปิ้งปลาทบพี่น้องปิ้งปลาทบสไตล์ลาวเหนือแล้วก็สิหมกปลากดหมกปลากดใต้ลาวเหนือหมกใส่ผักชีหมกใส่ผักชีแล้วก็นึ่งหนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดตามเนาะอ่ะไปรีวิวหลังบ้านบัดนึงหมักม่วงโอ้หมักม่วงใหญ่หลายหลายเลยพี่น้องลูกหมักม่วงหมักม่วงงาสร้างหมักม่วงงาสร้างตะกี้เปลี่ยนหลายอยู่แต่ว่ามันตัดมันนะตัดมันค่อยใหญ่ตัดมันทิ่มบักละหลายก็ยังเหลือประมาณนี้แหละพี่น้องว้าวไปเช็คกันแล้วบักลำไยบัดนี้นะโอ้บักลำไยต้นน้อยๆหนึ่งเป็นเป็นบักดกพอได้นี่บักหวานหวานหวานนะพี่น้องพอนะโอ้งานนี่พิลึกพิลึกพิลึกแต่ก็ยังไม่ทันสุกดอกแต่ว่าซีเบิ้งก็หวานอยู่แล้วหวานอร่อยมากเลยครับอ่ะมาซิมนี่หน่วยหนึ่งโอ้บ่มีนวลเลยเนี่ยอืมหวานหวานเอาแล้วเอามามาเนี่ยก็มาซอยหัวจิงไข่พี่น้องซอยหัวจิงไข่ตำใส่เครื่องก็มีผักนางตูเลยสิใส่หมกนี่แต่ซีดเอ่อปิ้งปลาพันว่าซั่นละลาวเหนือสไตล์โอ้ซอยน้อยมันค่อยค่อยตัดง่ายนะครับอ่ะ ใส่หัวหัวหัวหอมเลย ใส่หัวหอมก็ประมาณสองสามหัวที่สองตัวใส่หอมเข้าไปตำใส่หอมใส่มะเขือปิ้งโอ้ดึงหูกระบอกพี่น้องเอ้ยเคยกินแล้วกินแล้วมันไปมันไปใส่ข้าวเหนียวร้อนๆก็มีเอ่อมะเขือมะเขือสิงไคตามเข้าไปอย่าลืมนี่ซอยใบขี้หูดใส่น้ำหลังจากเขาตำมันก็แหลกแล้วเนาะใส่หมักเผ็ดก็หมักเผ็ดแล้วก็พริกไทยหมักแค่เข้าไปหน่อยนึงแล้วก็สิใส่อันตำขี้หูดแล้วก็สิใส่ผักบัวมามาบาดนี้ก็สิมาแล่ปลาเฮ็ดแล่ปลาพี่น้องมาแล่ปลาเฮ็ดคือปลาแห้งเลยพี่น้องไปกินบ้านหมู่เขาเฮ็ดให้พ่อแม่เขาเฮ็ดให้กินก็เลยโอ้ลองไปจัดเมนูก่อนเด้อว่ะก็สิลองมาเฮ็ดเบิ่งก็จั่งซี้แหละพี่น้องแพงซี้เลยแพงซี้เลยนี่ปลาก็ลากดีมากเลยล่ะสิปิ้งมันใส่เลยเด้อนี่เฮ็ดแบบอันนี้เราก็เฮ็ดห่างๆหน่อยหนึ่งเลยสิประมาณนี้แหละพี่น้องตัวนึงแล้วตัวที่สองอ่ะสิปิ้งเพื่อบีบมันแตกใส่ยัดคมนี่แหละครับมามานี่ใส่เกลือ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 ก่อนเอาใส่เกลือโอ้เค็มพอหนึ่ง เกลือ ก็ใส่ ผงนัวหน่อยนึงแล้วแต่มัก หลังจาก เราตำเสร็จแล้วเราก็ เอามาเดือบเลยนี่ ใส่เลย ใส่กับปลาเลย แล้วหมักไว้ เครื่องกับพี่น้อง โอ้หอมหอม หอม หอม ก็หมักไว้ประมาณนี้ ทาทั้งในทั้งนอก หมักไว้ เชื่อ ปิ้งปลาทบ มา หลังจากเอือบปลาแล้วเนาะ เราก็ไปตากแดด ตากแดดประมาณสิบนาทีนะพี่น้อง ปลาตากแดดแล้วก็ประมาณสิบนาที สิบนาที สิมาปิ้งมันนี่นะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง เฮ็ด ใส่ตะนางนะปิ้งสิเลย ใส่ไฟอ่อนนะ ไฟแห้งใหม่ ไฟแห้งใหม่ไฟอ่อน ไฟอ่อนค่อยย่างไปนะ ค่อยปิ้งไป หลังจากเราเอาปลาใส่เตาแล้วปิ้งเนาะปิ้ง ปิ้งแล้วก็เฮามาหั่นปลากดล้างดีก็มาหั่น หั่นเศษมก มกปลากด ก็ประมาณตอนขนาดนี้พี่น้อง ตอนนี้อะไรบ่แซ่บ มกปลากด แต่สไตล์คือเก่าซอยหัวสิงไข่พี่น้อง หัวสิงไข่ แล้วก็ตัวนี้มีข่าด้วยตัวนี้ต้องได้ใส่ข่า หัวสิงไข่ข่าหน่อยนึง เอาไปเบิ่งปิ้งปลาเฮาบัดนี้เนาะไปเบิ่งปิ้งปลาโอ้ looking good looking good ว้าวพี่นี่บาทหนึงพี่น้องน่ากินบ่หอมเครื่องหอมเครื่องเทศน่ากินน่ากินอันนี้ก็มาตำเครื่องเสียดหมกต่อโอ้เปิดแอร์ดังขนาดเนาะ เอ ซี เอานี่ cook outside พี่น้อง cook อยู่หลังบ้านแล้วก็ใส่ข่าเข้าไปนำใส่เป็นหัวเลยที่รถตำเข้าไปแคนขาดว่ากับบักแคนเด้อใส่บักแคนเข้าไปเลยนะใส่บักแคนเข้าไปก็ตำเลยหลังจากเขาตำอ่าข่าหมักแคนแล้วก็หัวขิงไข่หมักเผ็ดมุนมุนประมาณพอประมาณก็ข้าวเบื่อลงเลยเอาข้าวเบื่อใส่แล้วก็ตำข้าวเบื่อข้าวเบื่อมูนแล้วก็เอาพวกผักหอมเขาลงไปเลยตำหลังหลังจากตำแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้องมามาปรุงมาดินะใส่เกลือหน่อยนึงใส่น้ำปลาแล้วก็ขนออันนี้เป็นเป็นผักรสผักเลยพี่น้องใส่ขนออ่าสองบวงสองบวงสองบวงหน่อยนึงอ่าแล้วก็แป้งนัวเม็ดน้อยเลย เออ ขาดบ่ได้อันนี้ของของแท้ของแท้ ของแท้ เอาต้องใส่ปลาแดกนะมัน โอ้เค็มบ่ใส่หลายๆ แล้วก็ เติมเติมน้ำเข้าไปอีกหน่อยนึง ใส่หลายบ่ได้ แต่มันจะเป็นออก เอา คนเลย ป่าเขาอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็มีมีผักหอมเฮานี่ หอมบัวผักซีนางตู โอ้สุดยอดพี่น้อง หอม เอาได้พอประมาณแล้วเนาะเอากะ ต่อลงเลย ก็คนให้มันทั่วพี่น้องเอ้ย คนให้มันทั่วเลยเนาะให้มันเข้าเครื่องว่ามันเค็มมัน เอาซีมึงพอดีแล้วก็ ลูกโดดเข้าไป หอมตาเข้าไป หอมบัวเข้าไป นางซีเข้าไป เข้าไป หอมบัว ซีนางตู โอ้ไปเบิ่งปีป่าเขากันเนาะ แม่นใหม่แล้วบ่ ปีป่าเขา อู้ น่ากินออกพี่น้องนี่นี่นี่เห็นได้สิ ว้าว แห้งหอม หน้าตาก็สิแหละ แห้งมันจะต้องได้เรื่องเลย อ่ะ ต่อบวกเขาเลย คนเลยแบบนี้นะ คนผักคนนั่นนะฝ่ายมันทั่วกันนะ โอ้หอมแล้วได้ขนาดบันทันได้หนึ่ง หอมมันได้กินขนาด มันมีเครื่องหลายไหม มีเครื่องอันน่ะ นี่ก็มักมักมักแคนนะนะ เออ หอมมักแคน ว่าจะใส่หมูบ่ใส่หรอก เอาแล้วก็มาห่อเลยพี่น้อง โอ้บ่กินบกบ่ได้ใส่ใบตองเลยใส่ฟอยล์เอาบ่มีใบตองเฮ็ดสองมกเฮ็ดสองมกเฮ็ดสองมกใหญ่โอ้เอาเฮ็ดเอาลูกโดดใส่น้ำนี่หลังจากหนึ่งป่าได้เกือบชั่วโมงครึ่งเลยเนาะก็สุกแล้วโอ้ก็สุกแล้วนี่พอประมาณเลยนี่พี่น้องนี่มันมีมะแข้งเห็ดกะหล่ำโอ้ได้เรื่องเลยนี่เอาเอาไปเบิ่งปิ้งปลาเฮาปิ้งอุ่นไว้โอ้หอมมากเลยครับฮะปิ้งปลาเขาจะแก้ให้เบิ่งหน้าตาเปลี่ยนได้เลยมามานี่มาเบิ่งหมกปิ้งปลาทบเครื่องพี่น้องโอ้ปิ้งเป็นตะกินเด้เบิ่งหน้าตามัน not bad เด้ตำบักทั่วทอดไข่เหลือมีหมักแข้งมีหมักแข้งกะหล่ำเห็ดอ่ะมารุ่นหมกป่าเฮาเป็นจังไดโอ้โอ้หอมพี่น้องหอมหอมหอมว้าวหอมหน้าตาหมกป่าโอ้เอาตอนอ่ะตอนนี้ละใหญ่ๆสิโอ้เละเละผักเละปลาน้ำมันหน่อยมีลูกโดดบ่ซอกหาลูกโดดโอ้ลูกโดดมีอยู่นี่โอ้เสียงกลับนี่เยอะแยะอ่ะฮ้อนฮ้อนฮ้อน super hot อ๋อข้าวฮ้อนข้าวฮ้อน มาบาดนี้ทีนี้มาซีมกก่อนหนึ่งซีมกคุยอย่างซีรสมาอืมมีกลิ่นหอมหมักแคนหัวจิงไคร้ผักบัวอืมรสชาติกลมๆสุดยอดพี่น้องเอาอีกบาทหนึ่งจัดเต็มอืมเผ็ดอืมอืมหมกก้างอืมครับชิมตำบักทั่วปะเนี่ยตำบักทั่วปีนี่ปีนึงเขาได้กินนิดนึงอืมหวานหวานส้มๆนัวๆอืมเอาเรื่องโอ้เข้ากันดีไข่ดาวเนี่ยตำบักทั่วลองบ้างหน่อยเอาจังซีรสไข่ดาวตำทั่วตามอืมสุดยอดครับปลานั้นมาซิมปลาปลาพัดเครื่องใส่เครื่องเอาเครื่องแล้วใหญ่ปลาปิ้งเครื่องปลาปิ้งเครื่องทบอืมครับ Tasha, what you doing?
Cutting potatoes.
Yeah. What you gonna make? ลูกเสียเนี่ย
French fries.
เป็น French fry. โอ้ ทาซาเฮ็ด French fry ของดินเนอร์ว่าซั่นอ่ะความเมนเมนูตอนแลง <laughs> หลังบ้าน ใกล้หลังทางรถไฟ เดี๋ยวเมนูตอนแลงสปิ้งสเต็กให้ลูกสาว ลูกสาวจะกินสเต็ก Prime rib ของลูกสาวมันจะกินสเต็กว่าซั่นเนี่ยไปไปเบิ่งสเต็กต่อหลังจากใส่ประมาณสิบนาทีแล้ว โอ้ว่าสิมาปิ้น โอ้ perfect พี่น้อง perfect perfect อีกจักสิบนาทีแล้วก็จะปิ้นอีกเทื่อหนึ่ง